วันนี้ขอเสนอเมนู
เค้ก
วุ้นน้ำพริกกะปิ
คร
วันนี้มีพิเศษน้ำเก๊กฮวยด้วยน้ำเก๊กฮวยได้ต้อง2
ับ ใส่ด้วย
ปอนด์ปอนด์เดียวไม่มีพื้นที่จ้า
ขึ้นนะคะ วัตถุดิบ
ของเราพร้อมแล้ว
มาเริ่มบรรเลงกันเลย
วางน้ำเก๊กฮวยของเราลงไป
ตามด้วยน้ำพริกกะปิ
ผักของเราเยอะจริงๆไม่รู้ว่าจะวางไว้ตรงไหนเลย
ไม่ กว่าจะจัดได้แต่ละก้อน
ใช้เวลาคิดอยู่นานพอสมควรเลยค่ะไม่
วาง
balance วางไม่ถูกของเราก็จะออกมาไม่สวยนะอันดับแรก
เค้กมุม นะ
ๆ เลย ลองวางไว้ก่อน ชิ้นไหนไม่สวยก็เอาออกแล้วขึ้นมาเรียงใหม่ทำเค้กวุ้นเนี่ยใจเย็นสุดๆเลยนะคะใส่ถุงมือด้วยนะ
ค่ะ คน ต้อง ยิ่ง วุ้นลื่นมากๆเลย
และนี่คือเหตุผลทำไมรับได้แค่
ที่ว่า
3 ก้อนต่อวันกว่าวุ้นจะเซ็ตตัวก็ปาไปเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ
ก็วัน หากค่ะ
เยอะเกินกว่านี้หัวหมุนแน่ๆนี้เรามีผักกาดขาวด้วยนะตะมุตะมิไหมคะ
รอบ น้อง
อ่ะ ขอตัดภาพที่เติมฟองน้ำเก๊กฮวยกันเลย
มา
คืนถ้าให้ดูทุกคนมีหลับแน่ๆค่ะ
ทั้งหมด
ชาดานเสร็จแล้วค่ะ
จาก
นั้นก็เชื่อมวุ้นน้ำใสปิดงานค่ะ
และเรา
เราก็จะวาร์ปไปตอนแพ็คกันเลยนะวุ้นน้ำพริกกะปิพร้อมส่งแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
เค้ก ไว้ค่ะ
วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย